ท่ามกลางยุคมืดดำของเม็กซิโก ตรงจุดดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ใบหน้าหินขนาดมหึมา ดวงตาเบิกโพลงมองหาผู้บุกรุก ศีรษะยักษ์แห่ง Olmec ผู้กำปริศนาอันดำมืดต่างๆนานา ตั้งแต่เรื่องต้นกำเนิดของชาติพันธุ์ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของนอกพิภพ มิติที่ หก คลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับมัน หัวหินยักษ์แห่ง Olmec กับที่มาอันท้าทายกาลเวลา ไปจนถึงทฤษฎีจากนักวิชาการ และความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว วิจารณญาณจึงต้องออกมาแพรวๆ เพื่อจะได้มาดูกันต่อไปว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคืออะไรกันแน่ หัวหินยักษ์แห่ง Olmec มันคือประติมากรรมจากยุคโบราณ ไม่มีใครรู้ว่าผู้สร้างคือใคร แม้แต่จะเป็นกลุ่มไหนก็ไม่มีใครรู้ มันถูกฝังใต้ดินมาอย่างยาวนาน จนวันหนึ่งก็มีคนยุคใหม่ไปพบ ตามมาด้วยทฤษฎีต่างๆนานามากมาย ซึ่งก็ไม่เว้นเรื่องของตัวแทนผู้มาเยือนจากต่างดาว เอริก ฟอน ดานิเกน ผู้เขียนหนังสือรถม้าของพระเจ้า เขาคือเจ้าพ่อทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณ เคยนำเสนอทฤษฎีที่น่าสนใจ เขามองว่าลักษณะใบหน้าของมันดูใกล้เคียงกับมนุษย์ต่างดาว เทคโนโลยีที่ใช้สร้างของชิ้นใหญ่แบบนี้ได้ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์ไฮเทคที่มนุษย์ต่างดาวมอบให้ ดังนั้นมนุษย์ต่างดาวโบราณต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับอารยธรรมยุคช่วงนั้น เดวิด แฮชเชอร์ ชิลเดรน นักเขียนและนักสำรวจ เขาแสดงความเชื่อออกมา ชาว Olmec น่าจะได้รับความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากเทพเจ้าของพวกเขา ซึ่งก็คือมนุษย์ต่างดาว แล้วดูนั่นสิ ใบหน้าของมันมีทุกองค์ประกอบที่ฟ้องว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวอย่างแน่นอน น่าสนใจมากๆนะครับ ความคิดเห็นที่ใช้หลักการพิจารณาจากสิ่งที่เห็นตรงหน้า ร่วมกับองค์ความรู้ที่พวกเขาเคยศึกษา บ่งบอกถึงกระบวนการทางความคิดที่เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ก้าวข้ามผ่านงานวิจัยนับร้อยปีที่พูดถึงเรื่องนี้ไว้ น่าสนใจไม่แพ้กัน จนกว่าจะถึงช่วงสุดท้าย มิติที่หกจะไม่ตัดสินว่าข้อมูลของใครผิดหรือของใครถูกนะครับ ตอนนี้เรามาฟังความเป็นมาเป็นไปของจุดเริ่มต้นแห่งการค้นพบ ไปจนถึงภาพกว้างของผู้ที่สร้างเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมากันก่อนครับ ณ ทุ่งเทรสซาโปเตส ตั้งอยู่ที่ราบลุ่มอ่าวเม็กซิโก อยู่ทางตอนกลางใต้ของที่ราบแม่น้ำปาปาโลอาปัน ปัจจุบันมันคือแหล่งโบราณคดีอันยิ่งใหญ่ แห่งอารยธรรมยุคเมโสอเมริกา เป็นเมืองหลวงลำดับที่สามของกลุ่มวัฒนธรรมแบบ Olmec รองลงมาจากเมืองซานลอเรนโซ เตโนชิตลัน และลาเวนตา ที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ไม่น้อยกว่า สองพัน ปี ซึ่งงานวิจัยเหล่านี้มันจะขัดกับคำกล่าวหาจากกลุ่มล่าอาณานิคมที่เคยบอกว่าแผ่นดินตรงนี้ไร้ซึ่งอารยธรรมและความเจริญ วัตถุพยานที่หลงเหลือระบุถึงความยิ่งใหญ่สุดพรรณนาไปจนถึงความพ่ายแพ้ต่อกาลเวลาดับสูญจนเหลือแต่ซากหลักฐานที่ไร้ผู้คน ดูที่รูปสลักศีรษะยักษ์นั่นสิครับไม่ได้พบชิ้นเดียวด้วยนะครับพบอยู่ทั่วไปหมดพวกชิ้นเล็กๆก็มีความสวยงามเหลือรอดมาถึงปัจจุบันในสภาพที่สมบูรณ์มากๆอะไรที่มันวิชาการมากไปเราก็จะไม่เน้นนะครับเพราะมิติที่หกชอบเล่าถึงที่มาการพบแหล่งโบราณคดีแห่งนี้มันไม่เหมือนกับการไปพบเมืองทองคำไม่เหมือนกับชีวิตการผจญภัยของเหล่านักสำรวจแบบอินเดียนาโจนส์ มันเริ่มจากช่วงเช้าของวันธรรมดาจากช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ยุคที่เทรสซาโปเตสยังเป็นแหล่งทำกินสำหรับชาวไร่พื้นเมืองของชายที่ชื่อว่าเปโตร เปโตรชื่อนี้เป็นนามสมมุติเพราะเขาเป็นแค่ประชากรรากหญ้าเรื่องของเขาจึงแทบไม่เหลืออะไรให้สืบค้น ในช่วงทำไร่ของวันนั้นเปโตรกำลังเตรียมพื้นที่สำหรับทำไร่อ้อยแห่งใหม่จอบของเขาที่กำลังใช้ขุดดินมันได้ไปกระทบกับของแข็งอะไรบางอย่างดีที่จอบมันไม่บินแต่เจ้านี่มันคือก้อนหินอะไร เปโตรจึงค่อยๆขุดเซาะลงไปเพื่อจะได้ยกมันออกไปให้พ้นๆยิ่งขุดก็ยิ่งไปกันใหญ่ มันไม่ใช่ก้อนหินธรรมดาขนาดของมันใหญ่โตมหึมาแถมรายละเอียดของมันเหมือนจะเป็นก้อนหินแกะสลัก เปโตรตามเพื่อนบ้านมาช่วยกันขุดจนในที่สุดก็ได้เห็นสิ่งนั้นเป็นรูปเป็นร่างเจ้าหินก้อนนี้มันใหญ่เกินกว่าปกติแถมรายละเอียดของมัน ดูเหมือนกับหัวของมนุษย์ยักษ์ นี่มันอะไร ใบหน้าอันใหญ่โตริมฝีปากหนาจมูกแบนดวงตาเบิกกว้างเหมือนมันกำลังจ้องอะไรบางอย่างและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของข่าวลือการพบหัวยักษ์ปริศนาที่กลายเป็นหินไม่ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วได้ยินต่างเดินทางมาขอดูในไร่ของเปโตร มีบางคนวาดภาพของมันแล้วนำไปพูดคุยตามที่ต่างๆจนเวลาผ่านไปไม่นานข่าวลือก็มาถึงเมืองเวลาครูซที่มีพรมแดนไม่ห่างจากที่นี่มากนัก และที่เมืองนี้โฮเซมาริยาเมลการีเซรานเขาเป็นนักสะสมโบราณวัตถุสมัครเล่นแต่มีชื่อเสียงไม่แพ้นักสะสมระดับมืออาชีพพื้นเพของเมลกาแม้จะดูเหมือนเป็นแค่ชาวเมืองเวลาครูซแท้ที่จริงเขาเป็นทายาทของตระกูลร่ำรวยทำให้เขามีความรู้อยู่ในระดับชนชั้นสูง งานเขียนของเขามีความโดดเด่นเชี่ยวชาญวัฒนธรรมฮิสแปนิกของเม็กซิโกสามารถอ้างอิงตำราของนักโบราณคดีมากมายหมายความว่าเขาต้องสนใจเกี่ยวกับข่าวลือนี้อย่างแน่นอน ที่ร้านกาแฟประจำของเขาเมลก้านั่งมองรูปวาดของเจ้าสิ่งนี้มันจะเหมือนหรือไม่เหมือนของจริงก็ช่างมัน เพราะตัวของเขาในตอนนี้ต้องเดินทางไปให้เห็นด้วยตาของตัวเอง จนเมื่อเดินทางมาถึงเมลก้าก็มุ่งหน้าไปยังไร่อ้อยของเปโตรเขาฝ่าดงอ้อยตามคนนำทางเข้าไปจนได้ค้นพบจุดที่เขาต้องการจะไปเห็น เมลก้าวัยหนุ่มถึงกับตื่นเต้นเมื่อได้เห็นเจ้าศีรษะหินขนาดยักษ์แบบไม่ต้องจินตนาการผ่านรูปวาด ใครกันนะที่สร้างมัน ความประณีตที่มีลักษณะแปลกตา เขาเคยศึกษาวัฒนธรรมเม็กซิโกมามากมาย แต่เจ้านี่มันไม่มีอะไรเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยเห็น มันดูเหมือนกับหัวคนจริงๆจนน่าขนลุก ต้นแบบมันมาจากคนเผ่าไหนกันแน่ เมลกาทำการวัดขนาด รวมถึงรายละเอียดต่างๆที่เขาสังเกต อ้างอิงจากบทความของเขาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า Antigüedades Mexicanas ที่เผยแพร่ในวารสารวิชาการปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เขาบรรยายและลงภาพประกอบ โดยที่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นของอารยธรรมใด ขนาดของมันสูงถึง สองจุดสี่ เมตร หนักประมาณ แปด ตัน ทำจากหินบาซอลต์ ใบหน้าของมันเหมือนชนเผ่าพื้นเมืองของเม็กซิโก เทคนิคการแกะสลักประณีต คนที่สร้างมันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นช่างฝีมือยุคโบราณ พบในไร่อ้อยใกล้กับเนินดิน ที่น่าจะเป็นโบราณสถานมาก่อน พอมาถึงตรงนี้ มันก็ชัดไปเปราะแรกแล้วนะครับ ใบหน้าของหินยักษ์ Olmec มันไม่ได้มีอะไรเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวโบราณ แต่มันคล้ายคลึงกับชนเผ่าพื้นเมืองของเม็กซิโก หลังจากบทความนี้ถูกเผยแพร่ โลกก็ได้รู้จักอารยธรรมโบราณที่เพิ่งถูกค้นพบ มันคือประตูเปิดสู่การค้นคว้าอย่างจริงจัง ของเหล่านักวิชาการโบราณคดีรุ่นถัดมา ตั้งแต่แมทธิว สเตอริง อัลฟอนโซ คาโซ และไมเคิล ดิโคเอ เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าพวกเขาพบอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง อันดับแรก การตั้งชื่อของอารยธรรมนี้ครับ Olmec นี่มันไม่ใช่ชื่อที่ตั้งมาจากยุคโบราณ มันเป็นชื่อที่ถูกนำมาใช้เรียกขาน เพื่อนิยามว่าอารยธรรมนี้มันควรมีชื่อว่าอะไร Olmec เป็นภาษานาวาตี ของชนชาวนาวาส ที่ถือเป็นชนพื้นเมืองของแอสเท็กเมฮิโก หรือคนเม็กซิโกที่อยู่มาตั้งแต่แรก Olmec มันแปลว่าคนยาง ภาษาอังกฤษเรียก Rubber People มาจากภาษาที่ชาวแอสเท็กเคยใช้เรียกกลุ่มชนที่อยู่แถบอ่าวโลรันในช่วงยุคคริสตศตวรรษที่ สิบห้า และ สิบหก ซึ่งถ้าดูจากช่วงเวลา Olmec ตัวจริงนั้นเป็นเพียงชนเผ่ายุคหลัง ห่างจากอารยธรรมนี้มากกว่า สองพัน ปี การใช้คำว่า Olmec พบในประเพณีโบราณของชาวแอสเท็กเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผลิตน้ำยาง มาจากคำว่าโอลีที่แปลว่ายางธรรมชาติ และเมคคานที่แปลว่าผู้คน การนำคำว่า Olmec มาใช้เป็นชื่อเรียกจุดโบราณสถานแห่งนี้ ถูกสรุปว่าน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดครับ เพราะเป็นนึกว่าเป็นอารยธรรมของชาว Olmec ที่ชาวแอสเท็กเคยบันทึกเอาไว้นั่นแหละครับ แต่ถึงพวกเขาจะเข้าใจผิด ชื่ออารยธรรม Olmec ก็ยังคงถูกใช้เรียกแหล่งโบราณคดีนี้มาจนถึงปัจจุบัน มีการค้นพบช่วงหลังๆ พูดถึงชาวทาโมอันซานที่อาศัยอยู่ในจุดใกล้เคียงกับที่นี่ ทำให้มีการคาดเดาไปว่าอารยธรรม Olmec แห่งนี้อาจเป็นของชาวทาโมอันซานก็เป็นได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้ายังไม่พบหลักฐานอะไรมากกว่านี้ ที่นี่ก็คงถูกเรียกว่าแหล่งโบราณคดี Olmec ต่อไป จุดศูนย์กลางของอารยธรรมคือที่ราบลุ่มอ่าวเม็กซิโก ความเจริญทั้งหมดเริ่มต้นที่ตรงนี้ แล้วกระจายไปยังเมืองโซโคนุสโก แห่งเวราครุส การสืบค้นต้องพึ่งพาความเชื่อ นักโบราณคดีใช้องค์ความรู้จากวัฒนธรรมใกล้เคียง เชื่อมโยง Olmec เข้ากับวัฒนธรรมของชาวแอสเท็ก เชื่อว่าก่อน Olmec จะเจริญรุ่งเรือง น่าจะตั้งแต่ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล อาจได้รับอิทธิพลด้านวัฒนธรรม มาจากวัฒนธรรมใกล้เคียงบ้างเป็นบางส่วน โดย Olmec เกิดขึ้นช่วงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช อยู่มายาวนานเพียง สองพัน ปี แล้วจึงเริ่มดับสูญ การค้นพบตัวตนของ Olmec คือจุดทำพิธีกรรมและศาสนสถาน เรียกง่ายๆ ก็คือพบแถวศาลเจ้ายุคโบราณ ที่ชื่อเอลมานาตี ในซานลอเรนโซเตนอกชิตลัน อายุของที่นั่นไม่ต่ำกว่า สามพันหกร้อย ปี รายละเอียดของพิธีกรรมค่อนข้างรุนแรง ไม่ต่างกับที่เผ่าแอสเท็กเคยทำครับ การบูชายัญเส้นสังเวยเทพเจ้า ใช้ทั้งสัตว์น้อยใหญ่ไปจนถึงมนุษย์ ยุคโบราณมันก็แบบนั้นแหละครับ บ้านเรายังเคยนำคนท้องไปฝังที่ฐานเสาหลักเมืองได้ Olmec เขาจะมีอะไรแบบนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินคาดเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล Olmec คืออารยธรรมที่ก่อร่างสร้างตัว ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ได้สร้างระบบนิเวศให้เป็นเครือข่าย ตั้งแต่การเกษตรไปจนถึงการขนส่ง แม่น้ำโคอัสซาโคอันโคสคือเส้นเลือดใหญ่ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับอารยธรรมลุ่มน้ำในแถบที่ต่างๆ พบร่องรอยการเคยอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น มีการปกครองแบบชนชั้น ความต้องการของชนชั้นเหล่านี้ทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์อันหรูหรา ซึ่งขุดพบและพบเห็นได้จำนวนหลายชิ้นเลยครับ พวกเขารู้จักการเจียระไนอัญมณี มีทั้งหยก หินออบซิเดียน แมกนีไทต์ ซึ่งหินต่างๆเหล่านี้จะไม่เคยพบอยู่ในแหล่งหินของแถบโบราณคดีที่นี่ หมายความว่าพวกมันเป็นหินที่ถูกนำเข้ามา และการที่จะนำมันเข้ามา มันก็ต้องมีการสั่งออเดอร์ใช่ไหมครับ การจะทำแบบนี้ได้ แสดงว่ามันจะต้องมีระบบชนชั้นของสังคมอยู่อย่างแน่นอน ยุคเริ่มต้นของ Olmec พวกเขารู้จักการสร้างเครือข่ายการค้า ดูจากแหล่งที่มาของอัญมณีที่กล่าวไป หยกคือหินที่นำมาจากกัวเตมาลาตะวันออก หินออบซิเดียนก็เช่นกัน แหล่งของมันอยู่ห่างไปหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งก็ชัดเจนว่าพวกเขามีระบบการขนส่งแบบเครือข่าย ที่คล้ายๆกับการผ่องถ่ายสินค้าเป็นทอดๆ โดยกลุ่มพ่อค้าหรือนักแสวงหา เขาจะเดินทางไปมาหากัน ในระยะทางที่พอจะพบกันได้ การล่มสลายของ Olmec เกิดขึ้นในช่วงประมาณ เก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล เชื่อว่าถูกทิ้งร้างไปแบบพร้อมๆกัน ซากอนุสรณ์สถานที่พบภายหลัง มันถูกทำลายในเวลาไม่ห่างกันมากนัก นักโบราณคดีต้องคาดคะเนเอาเอง บางทีชาวเผ่าอาจเลือกที่จะลุกฮือล้มล้างการปกครอง ไม่ก็ในวังเกิดหักหลังกันเอง ไม่น่าจะเกิดจากกลุ่มเผ่าอื่นเข้ามารุกราน กับทฤษฎีอื่นๆ พวกเขาอาจเลือกละทิ้งถิ่นฐานของตัวเอง เนื่องจากปัจจัยของสิ่งแวดล้อม นักวิชาการพบร่องรอยที่ทำให้มั่นใจได้ว่า แม่น้ำสำคัญบางสายในบริเวณนั้น เกิดเปลี่ยนเส้นทางไปด้วยสาเหตุทางธรรมชาติ อีกทฤษฎีคือการสูญพันธุ์จากเหตุภัยพิบัติภูเขาไฟระเบิด แต่อันนี้ถูกปัดตกในเวลาต่อมา เนื่องจากพบว่าในเมืองลาเวนตา ยังมีหลักฐานของ Olmec หลงเหลืออยู่ที่นี่ นั่นก็เลยทำให้นักวิชาการค่อยๆปะติดปะต่อสร้างทฤษฎี เชื่อว่าจุดล่มสลายแรกคือในซานโลเรนโซเตนอกชิตลัน ถัดมาก็คือคิวในเมืองลาเวนตา โดยก่อนที่ลาเวนตาจะเริ่มเสื่อมถอย กลุ่ม Olmec น่าจะย้ายถิ่นฐานกันมาอยู่ตรงนี้ ช่วงเวลาน่าจะประมาณ สองพันเก้าร้อย ปี ก่อนที่จะถูกทิ้งร้างไปอีกที ในช่วง สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล จากร่องรอยที่หลงเหลือ ลาเวนตามีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ มันคือพีระมิดที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุด ถ้านำไปเทียบกับวัฒนธรรมอื่นๆในยุคเดียวกัน เพียงแต่ในปัจจุบัน รูปร่างของพีระมิดมันก็เหลือแค่แบบนี้แหละครับ เกิดการกัดเซาะของธรรมชาติ แต่ถึงจะเสียหายจนเหลือน้อยกว่าซาก ขนาดของมันก็ยังใหญ่โตจนน่าตื่นตาตื่นใจ Olmec คือกลุ่มอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ไม่น้อยกว่าอารยธรรมใดที่อยู่ในยุคถัดมาเลยครับ พีระมิดนี้สูงถึง สามสิบสี่ เมตร นี่แค่วัดจากซากเลยนะครับ พบเครื่องบูชาที่ดูหรูหรา มันไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยแรงงานเพียงไม่กี่คน พบสิ่งก่อสร้างแบบกระเบื้องปูพื้น ถึงจะเหลือแค่นี้แต่มันก็บอกเราได้ว่า ชนเผ่าใน Olmec นั้นมีฝีมือครับ พวกเขารู้จักทำงานเป็นทีม ไม่อย่างนั้นไม่มีทางปูพื้นแบบนี้ได้ พบเครื่องบูชาไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชิ้น พบหยกขัดเงา เครื่องดินเผา รูปปั้น กระจกหิน ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันกับที่พบในซานโลเรนโซ ทำให้มั่นใจได้ว่าที่เมืองลาเวนตา ก็คือแหล่งอารยธรรมต่อมาของ Olmec อย่างแน่นอน นอกจากนี้ในพื้นที่ใกล้เคียงไปจนถึงไกลออกไป ยังมีการพบศิลปะโบราณวัตถุ ไปจนถึงรูปแบบศิลปกรรมตกแต่งโบราณสถาน หลายจุดมีลักษณะใกล้เคียงกับของ Olmec ซึ่งคำว่าใกล้เคียงนี้ หมายความว่ามีบางจุดที่ดูน่าจะใช่ครับ ทำให้นักวิชาการตีความว่าวัฒนธรรมของ Olmec น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางให้กับภูมิภาคแถบนี้ด้วย นอกจากอิทธิพลด้านวัฒนธรรม ชาว Olmec ยังได้รับการเชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกในหลายพิธีกรรม เช่นพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการนองเลือด การสังเวยสัตว์และมนุษย์ การเขียนจารึกบนแท่งหิน การคิดค้นข้าวโพดคั่วและตัวเลข ไปจนถึงปฏิทินในเมโสอเมริกา บอลของเมโสอเมริกาไปจนถึงเข็มทิศยุคโบราณ สรุปง่ายๆก็คือทั้งวัฒนธรรมมายาไปจนถึงวัฒนธรรมของชาวแอสเท็กล้วนน่าจะได้รับอิทธิพลเรื่องนวัตกรรมสืบต่อมาจาก Olmec นั่นเองครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่านอกจาก Olmec ก็ยังมีนวัตกรรมโบราณอื่นๆเคยเจริญเติบโตในยุคใกล้เคียงกันด้วยทุกอย่างถูกผสมผสานเข้าด้วยกัน หมายความว่าในดินแดนทวีปอเมริกาตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนใต้ล้วนมีอารยธรรมเจริญรุ่งเรืองในแบบของพวกเขาทั้งสิ้นครับยุคหนึ่งกลุ่มล่าอาณานิคมเคยอ้างว่าสาเหตุที่พวกเขาบุกเข้ามาก็เพื่อจะมอบความเจริญของพวกเขาส่งต่อให้กับชาวพื้นเมืองอันป่าเถื่อนทั้งหมดนั้นน่าจะเป็นเพียงข้ออ้างในการเข้าครอบครองดินแดนไปจนถึงการลำเลียงทรัพยากรมีค่าออกไป อธิบายนิดนึงนะครับเมโสอเมริกาคำนี้มันคือคำที่ใช้เรียกอารยธรรมโบราณที่อยู่ในภูมิภาคของอเมริกาทั้งหมดครับก็แบบเมโสโปเตเมียอันเนี้ยเมโสอเมริกาอธิบายสั้นๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่งงว่าเมโสอเมริกานั้นมันคืออะไร ด้านความโหดเหี้ยมจริงๆเราไม่อยากพูดถึงมากมายนะครับเอาเป็นว่าจะค่อยๆพูดไปจะใช้รูปประกอบตรงๆมันก็ไม่ได้นักวิจัยเขาบอกว่ายังไม่พบหลักฐานชัดเจนใดๆที่ระบุถึงพิธีกรรมนองเลือดคือยังไม่พบภาพวาดไม่พบภาพสลักหินจะพบก็แค่ซากหนามแม็กกี้ กับเซรามิกรูปร่างที่น่าสงสัย แต่ก็ไม่สามารถชี้ชัดได้นะครับว่าชาว Olmec จะใช้อะไรแบบนี้ทรมานผู้คนหรือใช้มันในการสังเวยผู้คน หลักฐานสำคัญที่สามารถอ้างอิงได้มันจะต้องเป็นงานวาดหรือศิลปะเท่านั้นครับจึงบอกได้ตอนนี้เพียงว่ายังไม่พบและยิ่งกว่านั้นวัฒนธรรมที่น่าจะสืบทอดมาจาก Olmec ก็ไม่มีการวาดภาพอะไรแบบนั้นเอาไว้เลยหลักฐานที่น่าสงสัยก็พอมีนะครับเช่นการพบซากกะโหลกศีรษะและกระดูกต้นขาของชาว Olmec บางคนมันมีลักษณะแยกออกจากกันพบกระดูกของทารกแรกเกิดไม่ก็ถูกนำออกมาจากในครรภ์มารดาถูกวางไว้ท่ามกลางเครื่องบูชาซึ่งก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเป็นการทำพิธีบูชายัญใดๆนะครับ ตัวเด็กอาจจะเสียชีวิตแล้วพ่อแม่นำไปทำพิธีส่งวิญญาณให้ก็ได้มันไม่มีคำอธิบายอะไรบอกเอาไว้ ด้านการพัฒนาตัวหนังสือมีความเชื่อในกลุ่มนักวิจัยมองว่าชาว Olmec อาจเป็นอารยธรรมแรกๆในซีกโลกตะวันตกโบราณที่มีการพัฒนาในด้านนี้ สัญลักษณ์ที่เพิ่งค้นพบในช่วงปี สองพันสอง สองพันหก มันมีอายุเก่าแก่กว่า สองพันหกร้อย ปีไปจนมากกว่า สามพัน ปีเพียงแต่ยังหาวิธีอ่านมันไม่ได้เลยยังฟันธงไม่ได้ว่ามันเป็นตัวอักษรชนิดใด แถมรูปร่างของมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงอะไรกับชุดอักษรภาพของมายาหรือของชาวแอสเท็ก เรื่องปฏิทินโบราณทั้งภูมิภาคนี้เลยจะถูกเชื่อว่าพัฒนาแนวคิดมาจาก Olmec เช่นกันครับ เพราะมีการค้นพบปฏิทินในแถบนอกอาณาจักรมายาอยู่หกชิ้นที่น่าจะเกิดก่อนอาณาจักรมายาพอสมควร เลยเชื่อว่าอาจเป็นของชาว Olmec นี่แหละเพราะทั้งหกชิ้นดังกล่าวพบในดินแดนใจกลางของชาว Olmec แต่ด้วยเงื่อนไขช่วงเวลาของมันไม่ตรงกับช่วงยุคความเจริญของพวกเขาก็เลยยังไม่ได้ข้อสรุปที่แท้จริง ด้านการกีฬา Olmec คือผู้บุกเบิกกีฬาบอลของเมโสอเมริกาครับมันเป็นกีฬาที่แพร่หลายไปทั้งภูมิภาคใช้เพื่อการสันทนาการและด้านศาสนาพบซากบอลยางจำนวนสิบสองลูกสืบย้อนอายุไปได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ลูกบอลเหล่านี้เก่าแก่กว่าสนามบอลแห่งแรกที่พบในป่าโซเดลาอามาดามากกว่าสองร้อยปีแต่ก็มีฝั่งที่โต้แย้งเหมือนกันนะครับพวกเขามองว่าเจ้าบอลยางเหล่านี้มันอาจไม่ใช่ลูกบอลสำหรับกีฬาฟุตบอลก็ได้หรือเปล่า ด้านการศาสนา Olmec เชื่อฟังหมอผีครับมันเป็นกุศโลบายด้านการเมืองยุคเก่าที่ไหนๆก็ต้องการคนติดต่อกับเทพเจ้าได้ คนกลุ่มนี้คือผู้กำหนดให้ใครเป็นผู้นำซึ่งส่วนใหญ่ก็จะให้ชนชั้นปกครองเป็นเจ้าเมืองกันทั้งนั้น ด้านการปกครองจะเกี่ยวข้องกับรูปปั้นศีรษะยักษ์โดยตรงเลยครับมันคือเครื่องหมายแห่งความเกรียงไกรบางจุดในวัฒนธรรมยุคถัดมาจะพบหัวแบบนี้ถูกบรรจุเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองแต่ของ Olmec จะยังไม่มีกำแพง แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับว่ามันมีเอาไว้เพื่อทำให้เจ้าเมืองดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขาม เรื่องหน้าตาของรูปปั้นหินมองให้ดีๆมันไม่มีอะไรเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวหน้าตาแบบนี้มันดูแปลกตรงไหนมองยังไงมันก็เป็นหน้าตาของมนุษย์ชนชาวพื้นเมืองเม็กซิโกเขาก็หน้าตาแบบนี้ดูกันให้ดีๆสิครับ หล่อพอๆกับผู้บรรยายเลย เรื่องการเคารพหมอผีแม้ชาว Olmec จะมีประเพณีแบบนั้นแต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าหมอผีดังกล่าวจะมีกลุ่มก้อนแบบพวกนักบวชจึงไม่สามารถระบุชี้ชัดได้ว่าในระบบชนชั้นการปกครองจะมีกลุ่มนักบวชหมอผีมาคอยชี้นำการปกครองมากกว่าหนึ่งคนเรียกได้ว่าไม่มีหลักฐานใดๆหลงเหลือมายืนยันในเรื่องเหล่านี้เลย ด้านประชากรรากหญ้าก็รากหญ้าจริงๆนะครับทำไร่ทำสวนส่งสวยทำการค้าไม่ต่างกับไพร่ฟ้าที่แห่งใด พวกเขาใช้เทคโนโลยีลองผิดลองถูกมานานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้เพื่อผันน้ำมาใช้ในการเกษตรต่างๆรู้จักการกักเก็บน้ำเรื่องแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์ต่างดาวที่ไหนมาสอนมาสั่งให้ทำหรอกนะครับ ปัจจุบันกลุ่มนักทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณพยายามใช้ความเชื่อของพวกเขามาปกปิดรอยร้าวทางประวัติศาสตร์บางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของยุคล่าอาณานิคมสร้างความไม่พอใจให้กับชนพื้นเมืองบางแห่งถึงกับใช้คำว่า เรื่องเหล่านี้มันคือสิ่งน่าอับอายกุเรื่องขึ้นมาเพื่อปกปิดความผิดของบรรพบุรุษชาวยุโรปที่เคยกระทำต่อคนเม็กซิโก มิติที่หกพยายามนำเรื่องของฝั่งอเมริกาใต้มาเล่าให้ฟังหลายๆเรื่องนะครับเพราะอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการเกิดเป็นมนุษย์โลกใบนี้ครับการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างที่ควรจะเข้าใจมันให้อะไรหลายๆอย่างมากกว่าวิทยาศาสตร์ปลอมๆทุกวันนี้เราถูกข้อมูลปลอมตามโซเชียลบางแห่งมาบิดเบือนความเข้าใจในความสามารถของมนุษย์เอเลี่ยนมีจริงนะครับแต่พวกเขาเคยมาหาพวกเราหรือเปล่าปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ใดๆที่บ่งชี้ว่าเคยมีจนเป็นที่ยอมรับ มีแต่พูดอ้างกันลอยๆนำหลักฐานที่ไม่ค่อยชัดเจนมาบอกกล่าวคนเหล่านี้ไม่ค่อยสนใจศึกษางานวิจัยของนักวิชาการที่ทำต่อเนื่องกันมานับร้อยปี หลังจากจบรายการมิติที่หกแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี